สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้บอยจะพาไปรู้จักกับสงครามที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน หรือรู้จักกันแค่ผิวเผิน นั่นก็คือสงครามฟอล์กแลนด์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1982 ระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินา เริ่มต้นที่หมู่เกาะฟอล์กแลนด์กันก่อนนะครับ เป็นหมู่เกาะเล็กๆในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ ห่างจากอาร์เจนตินาประมาณ 480 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 12,000 ตารางกิโลเมตร หมู่เกาะนี้ชาวอาร์เจนตินาเรียกว่าอิสลัสมาลวินัส ส่วนชาวอังกฤษเรียกว่า Falkland Island ในเวลานั้นมีประชากรแค่ 1,800 คน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวอังกฤษ และปัญหาคือทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะนี้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ฝ่ายอังกฤษบอกว่าเขาได้เป็นคนค้นพบเกาะนี้ก่อน ส่วนอาร์เจนตินาก็บอกว่าเขาได้เกาะนี้มาจากสเปน ใครเป็นฝ่ายถูกต้องกันแน่ยังไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัด ก่อนสงครามจะปะทุหมู่เกาะนี้เป็นแค่ดินแดนเล็กๆที่มีแกะอาศัยอยู่มากมาย ไม่มีทรัพยากรอะไรมาก แต่สำหรับอาร์เจนตินาแล้วมันคือเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ตอนนั้นอาร์เจนตินาอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารที่นำโดยเลโอโปโด กาลเตรี เศรษฐกิจประเทศตกต่ำ เงินเฟ้อพุ่งขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์ ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลทหาร กาลเตรีเลยคิดว่าถ้าเขาเข้าไปยึดหมู่เกาะฟ็อกแลนด์ได้ ก็จะช่วยให้ประชาชนหันมาสนับสนุนรัฐบาลเขาได้ เป็นการเล่นการเมืองแบบดึงความสนใจไปหาเรื่องภายนอก เขาคิดว่าอังกฤษจะไม่มาทำสงครามเพื่อหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ไกลขนาดนั้น แถมในเวลานั้นเองอังกฤษก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่กาลเตรีคิดผิด เขาไม่รู้ว่าแทชเชอร์เป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่า The Iron Lady หญิงเหล็กที่ไม่ยอมใครง่ายๆ เช้าวันที่ 2 เมษายน ปี 1982 กองทัพอาร์เจนตินาเริ่มปฏิบัติการโรซาริโอ โดยส่งกองทัพเรือและนาวิกโยธินไปยึดหมู่เกาะฟ็อกแลนด์ การต่อสู้ไม่ได้ดุเดือดอะไร เพราะในเกาะมีกองทัพอังกฤษเพียงแค่ 80 คน ส่วนอาร์เจนตินาส่งมาเกือบ 1,000 คน ภายในไม่กี่ชั่วโมงอาร์เจนตินาก็ยึดหมู่เกาะฟ็อกแลนด์ได้สำเร็จ ชาวอาร์เจนตินาดีใจมาก มีการเฉลิมฉลองทั่วประเทศ กาลเตรีประกาศว่านี่คือการกอบกู้ดินแดนที่ถูกยึดไปได้สำเร็จ ส่วนแทชเชอร์โกรธมาก เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการรุกรานที่ยอมรับไม่ได้ การตอบสนองของอังกฤษรวดเร็วทันใจมาก ภายในเวลา 3 วัน สหประชาชาติผ่านมติ 502 ให้อาร์เจนตินาถอนทัพออกจากหมู่เกาะ และอังกฤษเริ่มส่งกองทัพเรือไปยังแอตแลนติกใต้ อังกฤษส่งกองเรือรบที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ชื่อว่า Task Force 317 ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Hermes และ HMS Invincible เรือรบต่างๆรวม 127 ลำ กำลังพล 28,000 นาย ระยะทางที่ต้องเดินทาง 13,000 กิโลเมตร การเดินทางใช้เวลา 3 สัปดาห์ ระหว่างทางมีการเจรจาระหว่างประเทศ สหรัฐพยายามเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย แต่กลับล้มเหลว ขณะเดียวกัน